สวัสดีค่ะ รายการ Geek Popcorn รายการที่จะนำเรื่องราว geek geek hip hip ที่น่าสนใจมาพูดคุยกันทั้งข่าวคราวของภาพยนตร์ การ์ตูน เกม และอื่นๆ ชนิดที่ว่าขนมาตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบกันเลยทีเดียว และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่ม Geek Popcorn episode แรกกันเลยดีกว่านะคะ
It's showtime.
Geek News เริ่มต้นกันที่ข่าวจี๊ดๆสไตล์ geek ๆของภาพยนตร์สยองขวัญ เรื่อง Friday the thirteenth ที่กำลังจะกลายเป็นซีรีส์ฉายทางช่อง ซี ดับเบิลยู โดยมีการทาบทามให้มือเขียนบทชื่อดัง อย่างบิล บาโซ และโจดูสเกล มาทำการปลุกชีพเจสันวอร์ฮีขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะนำช่องว่างของเวอร์ชั่นภาพยนตร์มาพัฒนา นั่นคือเรื่องราวต่างๆของเจสันและครอบครัวที่ยังคลุมเครือ อีกทั้งยังมีเวอร์ชั่นภาพยนตร์ที่มีกำหนดฉายในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันสิบหก โดยมีเดวิด บลักเนอร์ จากหนังสยอง เรื่อง วี เอช เอส มารับหน้าที่กำกับ ส่วนข่าวการ reboot รอบสองของเพื่อนร่วมสถาบันโหด อย่างเฟรดดี้ครูเกอร์ ที่เคยถูกนำมาสร้างใหม่ไปครั้งหนึ่ง เมื่อปี สองพันสิบ แต่กลับล้มเหลวทั้งด้านรายได้ และเสียงวิจารณ์ จนทำให้เฟรดดี้ครูเกอร์ เวอร์ชั่นของแจ็คกี้ เออร์เฮลลี่ ไม่ได้ไปต่อ ส่วนต้นฉบับนิ้วเขมือบอย่างโรเบิร์ตอิงแลนด์ ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าขอแขวนกรงเล็บอย่างถาวร แล้วใครจะได้รับบทปีศาจร้ายแห่งความฝันนั้น คงต้องติดตามกันต่อไป
Let's get high.
และอีกข่าวหนึ่งที่จะทำให้แฟนๆเกมต่อสู้ร้องตะโกนด้วยความดีใจ คือข่าวการปลุกชีพหนัง มอร์ทัลคอมเบท ขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่ผู้กำกับเควินตันเจริญถอนตัวไปเมื่อปี สองพันสิบสาม ล่าสุดหนังกำลังถูกรีบูตใหม่โดยได้เจมส์ วาน มาอำนวยการสร้าง โดยวานให้สัมภาษณ์ว่าเขาเองก็เป็นแฟนเกม มอร์ทัลคอมเบท เช่นกัน และให้คำมั่นว่าหนังเวอร์ชั่นรีบูตนี้จะดูสนุก ดุเดือด และไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังอย่างแน่นอน Geek Trailer ไหนๆก็พูดถึงหนังสยองอย่างศุกร์ สิบสาม แล้ว วันนี้ช่วง Geek Trailer เลยเอาตัวอย่างหนังของ Lumberjack Man มาฝากค่ะ หนังสยองขวัญปนตลกร้ายเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากหนัง Slash Film รุ่นคุณปู่อย่างศุกร์ สิบสาม ฝันหวาน โดยจะนำพล็อตเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นในค่ายพักร้อนที่มีฆาตกรหน้ากากสุดโหดอาศัยอยู่ ซึ่งดูจากตัวอย่างต้องบอกเลยว่าหนังคงจะทำออกมาได้โหดมันฮาสมใจแฟนๆแน่นอน โดยหนังจะออกวางขายในรูปแบบดิจิตอลดาวน์โหลดและ ดี วี ดี ในช่วงเดือนตุลาคม ปี สองพันสิบหก นี้ Geek Games หากพูดถึงเกม Silent Hill หลายๆคนจะต้องคิดถึงเกมมุมมองบุคคลที่สาม สุดสยองที่มีภาคต่อและภาคเสริมมากมาย แต่สำหรับ Geek Games อาทิตย์นี้เราจะนำ Silent Hill เวอร์ชันเกมแอคชั่นแพลตฟอร์มมาฝากค่ะ กับ Street of Rage Silent Hill แฟนเกมที่ดัดแปลง Silent Hill ออกมาเป็นเกมต่อสู้ ลุยด่านสไตล์ Double Dragon และ Street of Rage หากใครสนใจจะโหลดเกมนี้ ลองไปเล่นกันฟรี ก็กดที่ลิงก์ในรายละเอียดคลิปได้เลยนะคะ Geek on Film อาทิตย์นี้ Geek on Film มีหนัง short fan film แอนิเมชันความยาว เจ็ด นาที เรื่อง Friday the thirteenth Bloodville มาฝากค่ะ หนังการ์ตูนสั้นเรื่องนี้แม้จะมีภาพที่ดูไม่สวยงามอลังการ แต่กลับทำออกมาได้ดี ดูสนุกและตื่นเต้นเร้าใจ จน Geek on Film ให้คะแนนความสนุกไป เก้ากะโหลกเลยค่ะ หากใครสนใจอยากดูฉบับเต็ม ก็กดดูได้ที่ลิงก์ในรายละเอียดคลิปข้างล่างเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์ติชมแนะนำ เพื่อให้รายการ Geek Popcorn พัฒนาจนเป็นหนึ่งในใจคุณด้วยนะคะ